ครับพอดีวันนี้ ผมมีอบไอน้ำนะครับ โรงเรือน จากเมื่อ2 วันที่แล้วฝนตกนะครับก็ต้องมาแก้มือใหม่ ก็จะมาคุย กับเพื่อนๆในส่วนของ การอบไอน้ำนะครับ ซึ่งบางคนสงสัยว่า ต้องอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะพอ อันนี้เราจะต้อง ดูนะครับว่าตอนที่เรา หมัก นะครับ อุณหภูมิตอนที่เราหมักเท่าไหร่ครับเราจะต้องเช็คนะครับ เราถึงจะรู้ว่าเราสมควรที่จะ อบไอน้ำที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ครับ ถ้าเราต้องการอบอุณหภูมิที่ 65 องศา เราก็ต้องควบคุม อุณหภูมิในการหมัก ให้ได้อยู่ที่ 55 องศานะครับ ก็คือ อุณหภูมิที่ ดีที่สุดและก็เหมาะสมก็คือต้อง สูงกว่าอุณหภูมิ ตอนที่เราหมัก 10 องศาครับ จุลินทรีย์ ถึงจะน็อก หรือว่าอ่อนแอลง เป็นอาหารให้เส้นใยเห็ดฟางได้ นะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมิที่ ต้องการ ในขั้นตอนของ อบไอน้ำ แต่บางคนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าอุณหภูมิตอนหมักมันเกิน 55 องศา ก็อย่างที่ผม ทำคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับในเรื่องของการหมัก เราก็ต้องกลับกอง นะครับ เพื่อลดอุณหภูมิลงมา เติมออกซิเจนเข้าไปในกองเพาะ ใน กองหมักนะครับ ก็อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ ก็ ทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะครบกำหนดที่เราจะเอาขึ้นชั้นนะครับ ถ้าเราอบ อุณหภูมิไม่ได้ตามที่กำหนดนะครับ ก็จะทำให้จุลินทรีย์ เชื้อรานะครับ ไม่น็อกแล้วก็ไม่อ่อนแอลง ก็จะทำให้เขาเกิด เชื้อราขาวราเขียวราส้มราอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดนั่นแหละครับก็คือเกิดจาก การที่เราอบไอน้ำแล้วอุณหภูมิไม่ได้ เกิน 10 องศา ตอนที่เราหมัก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด จุลินทรีย์หรือตัวนั้นไม่น็อกหรือไม่อ่อนแอลง ก็จะมากินนะครับเชื้อเห็ดของเราเป็นอาหาร หรือไม่ก็ เกิดมาพร้อมๆ กับเห็ดฟางนะครับ อุณหภูมิ เท่าไหร่ เหมาะก็คืออย่างที่ผมบอกสูงกว่าอุณหภูมิตอนหมัก 10 องศาแล้วนานเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับก็ขั้นต่ำก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ รักษาอุณหภูมินั้นไว้ 1 ชั่วโมงนะครับก็คือขั้นต่ำ นะครับ อันนี้เวลาใน ช่วงที่เราแช่ 1 ชั่วโมงถ้าไม่ได้อีกก็จะเกิดปัญหาอีกครับว่า ไป น้ำในกองเพาะเรา ไม่แห้งหรือว่าอุณหภูมิไล่ออกไม่หมด ก็จะทำให้เกิดแอมโมเนียอีกนะครับแอมโมเนียก็จะมีผลต่อเส้นใย นะครับ อันนี้ก็ เรื่องของการอบไอน้ำครับว่าเราต้องอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่เป็นเวลาเท่าไหร่ ถ้าเวลาเราอบนานนะครับเกิน2ชั่วโมง3ชั่วโมง เห็ดเราก็จะเก็บได้นานขึ้น นะครับแต่ถ้าเราอบแค่1ชั่วโมง เราก็จะเก็บได้ไวนะครับเห็ดก็อาจจะออกรุ่นเดียวแล้วหมดเลย แต่ถ้าเราอบไป2ชั่วโมง3ชั่วโมง เราก็จะเก็บไปได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเชื้อราที่น็อก ก็ น็อกแบบเหมือนกับว่า น็อกไป นานนะครับ กว่าจะฟื้นขึ้นมาก็ เห็ดนั้นก็ออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็คืออันนี้ก็คือช่วงเวลาในการอบนะครับว่า1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงต่างกันยังไงนะครับ ถ้า1ชั่วโมง เก็บได้รอบเดียวหมดเลยนะครับถ้า2-3ชั่วโมงก็จะเก็บได้ 2-3 รอบ นะครับเพราะว่า เชื้อราเขาน็อกอ่อนแอลงเป็นเวลานานนะครับก็ ไม่สามารถที่จะ แข็งแรงขึ้นมาพร้อมกับเห็ดของเรานะครับ ก็สรุปนะครับ อบอย่างไรอุณหภูมิก็คือให้เกิน กับอุณหภูมิที่เราหมัก10องศานะครับอบนานเท่าไหร่อย่างน้อยก็คือ1ชั่วโมง แต่ถ้าอยากเก็บเห็ดได้นานก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ สุดท้ายก็ สวัสดีนะครับอบไอน้ำต่อ